สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ มี direct message มาหาอาจารย์นะครับว่าเกิดวันเดือนปีนี้เวลานี้จังหวัดนี้นะครับ อยู่ลัคนาราศีใดนะครับ อาจารย์ก็ขอให้นะครับแอด ไลน์ Official Account นะครับมาหาอาจารย์ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ อย่าไปพิมพ์อยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะไม่ได้ไปดูตรงนั้นตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าอยากจะทราบจริงๆก็แอด ไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็สอบถามมาได้นะครับ ในส่วนของการสอบถามลัคนาราศีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะมีหลายคนเลยไปพิมพ์ไว้ในนั้นนะครับ บางทีอาจารย์ก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือบางคนพอทราบแล้วก็รีบแอดมาที่ ไลน์ Official Account นะครับ อาจารย์ก็จะตอบให้ได้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังคลิปอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็จะพอทราบนะครับบางส่วนแล้ว แต่ถ้ายังมีข้อสงสัยประการใด หรือว่าต้องการที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านใดที่รอติดตามนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำการบันทึกรายการของการพยากรณ์แบบภาพรวมให้จบนะครับ ทั้ง สิบสอง ราศีให้ครบนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าอาจารย์ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะทำคลิปนะครับ ในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ และถ้าเสร็จอย่างไรนะครับ อาจารย์ก็จะอัพขึ้นนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สาม วันนะครับ อาจจะเป็นช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์หรือไม่ก็อาจจะไปถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาที่พอมีเวลานะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ บางท่านที่ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมเข้ามาดูแล้วทำไมมันพยากรณ์ล่วงหน้าไปหลายเดือนเลยนะครับ ก็คือเป็นนโยบายนะครับของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ว่าจะทำนายหรือว่าพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย อย่างน้อยล่วงหน้ามากกว่า สอง เดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วล่าสุดณปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นการพยากรณ์มากกว่า สี่ เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ต้องการจะวางแผนชีวิต หรือต้องการที่จะรู้ข้อมูลอะไรดีอะไรไม่ดีต้องทำอย่างไร หรือมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไร ก็สามารถติดตาม ทางช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกันยายนนะครับดาวเจ้าเรือนภพกัมมะก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวนะครับก็ยังโคจรอยู่ในภพกดุมภะนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้การงาน มีมุมมีเกณฑ์ที่จะก่อให้เกิดเงินนะครับแล้วมีมุมมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้มากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับว่าดาว เจ้าเรือนการเงินดาวอังคารคุณได้ตำแหน่งอะไรด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถือว่าการงานในมุมนี้เป็นมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเพราะพฤหัสนำหน้าลัคนาก็ถือว่าเป็นป่าเป็นสุริยพาหะด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับการงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีแบบนี้แล้วแล้วการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็ยังอยู่ในเรือนภพปัตตนินะครับตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมจนถึง สอง ตุลาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นหมายความว่าการเงินในมุมนี้ก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะช่วงเวลานี้ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับโคจรอยู่ในเรือนภพปัตตนินะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะครับแต่อาจจะเหนื่อยบ้างแต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะก็มีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในช่วงเมื่อกี้นี้นะครับก่อนหน้านี้ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรนะครับไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนการเงินก็คือได้คู่สมพลกับดาวอังคารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการเงินในมุมนี้ ถือว่า เป็นมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นได้ฟังแบบนี้แล้วก็ขอให้สบายใจได้นะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาลุยทำงานให้ดีนะครับการงานก็ถือว่ายังมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันการเงินก็จัดว่าดีในช่วงเวลานี้นะครับแล้วเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธยังอยู่ในเรือนภพอลินะครับตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะฉะนั้น ปัตตนิอลิในช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนโฟกัสเรื่องการงานนะครับเพราะการงานส่งผลก่อให้เกิดเงินนะครับในช่วงเวลานี้และในปีนี้ด้วยนะครับมีมุมมีเกณฑ์ที่จะรับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องการงานนะครับแล้วก็ รับทรัพย์กันเต็มๆนะครับกันทุกท่านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะมากจะน้อยอย่างไรก็อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิม ถ้ายังมีอะไรที่สงสัยหรือว่ายังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะครับก็สามารถมาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับกับทางอาจารย์ได้นะครับสามารถแอดมาที่ ไลน์ Official Account นะครับที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับหรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับแล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรนะครับ มันก็มีมุมมีเกณฑ์นะครับที่ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับในช่วง ยี่สิบแปด กันยายนจนถึง สอง พฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับ ที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างน้อยเรารู้ก่อนล่วงหน้าเราจะได้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับระมัดระวังตัวไม่ประมาทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ให้รู้ไว้ว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังโคจรนำหน้าลัคนาอยู่นะครับเป็นป่าเป็นสุญญพาหะได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นถือว่าดาวประจำตัวโคจรอยู่ในมุมที่เข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลมันอาจจะมีมุมมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะครับแต่อย่างน้อยก็ไม่ถึงกับว่า หนักหนาอะไรนะครับช่วงเวลานี้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับแต่อย่างน้อยภาพรวมถือว่าดาวประจำตัวอยู่ในมุมที่เข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนไม่ต้องเป็นกังวลแต่อย่างน้อยคุณได้ฟังคลิปนี้ล่วงหน้าแล้วนะครับ คุณก็ดูแลตัวเองให้ดีๆพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็บริหารจัดการตัวคุณเองให้ดีๆนะครับทำงานได้เวลาพักเราก็หยุดนะครับหยุดพักผ่อนนะครับแล้วได้เวลาทำงานเราก็ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราบริหารเรื่องเวลาของเราให้ดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับมันก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไม่ยากนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวอย่างที่อาจารย์บอกไว้ก็คือเข้มแข็งอยู่นะครับและอย่างหนึ่งอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้อาจารย์จะอัพขึ้นไปใน YouTube ในวันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาเตรียมความพร้อมมากกว่า สี่ เดือนแน่ๆนะครับแล้วอาจารย์ตั้งใจ จะทำให้เสร็จทั้ง สิบสอง เดือน สิบสอง ราศีภายในเดือนเมษายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะวางแผนนะครับ ไปยาวๆจนถึงสิ้นปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ฝากติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องทางของอาจารย์ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุนะครับก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาการตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินคู่ครองความรักหุ้นส่วนหรือแม้แต่การดูแลสุขภาพนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับแล้วขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ